การตรวจสอบเนี่ย ก็ทราบว่ามีการแต่งตั้งจริง
อืม
อัยการสูงสุด ไม่มีระเบียบ หรือไม่มีกฎหมายใดๆที่จะให้ใครตั้งใครเป็นที่ปรึกษาก็เป็นเรื่องส่วนตัวของท่านอัยการท่านนั้นที่ยืนยันก็คือเขาเป็นอัยการปลอมหรือเป็นอัยการกำมะลอไม่ใช่อัยการ
อืม
ที่ทำได้ทันทีทันใดเลยคือย้ายด่วนออกมามูลเป็นวินัยร้ายแรงก็ตั้งกรรมการวินัยร้ายแรงต่อตามมาตรา 80 เมื่อตั้งวินัยร้ายแรงเสร็จนะครับ
อืม
อัยการสูงสุดเห็นว่าให้รับราชการต่อไปจะเป็นการเสียหายก็สั่งพักราชการได้เลย
อืม ครับ
นะครับ เครื่องนายมงคลคืออย่างนี้ครับ ครั้งแรกเลยนายมงคลเนี่ยไปข่มขู่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่สำนักงานอัยการธัญบุรีไปอ้างว่าตัวเองเป็นที่ปรึกษาอัยการสูงสุด
อืม
จนกระทั่งมีการแจ้งความดำเนินคดีและอัยการจังหวัดธัญบุรีก็ฟ้องนายมงคลไป
ครับ
แล้วก็ในข้อหาข่มขู่ผู้อื่นให้ตกใจกลัวเนี่ยนะครับ
อืมครับ
แล้วก็เขาก็รับสารภาพ
อืม
อันนี้เราฟ้องไปเมื่อ 30 มกราคมปี 67 นะเขาก็รับสารภาพศาลจำคุกเบ็ดเสร็จเลยคือศาลจำคุก
อ๋อ
15 วัน
อืม
ปรับ 5,000 บาท
ครับ
แล้วก็รอการลงโทษไว้ 2 ปีอันนั้นคือคดีแรกที่มีการดำเนินคดีนะครับ
ครับ
ต่อมาปรากฏว่า อีกคดีหนึ่งเนี่ยเขาไปโพสต์ลงในโซเชียล
ครับ
ว่าเขาเป็นพนักงานอัยการและใส่ชุดเครื่องแบบพนักงานอัยการเต็มยศ
อืม
แล้วก็มีพฤติการไป คุกคามอัยการหญิงท่านหนึ่ง
อืม
ซึ่งต่อมาก็ทางสำนักงานสูงสุดทราบเรื่องจาก ภาพที่เขาไปโพสต์ลงโซเชียลเราถือว่าเป็นการ แต่งเครื่องแบบเป็นพนักงานอัยการโดยไม่มีสิทธิ์
อืม
อันเป็นการฝ่าฝืนประมวล กฎหมายอาญามาตรา
ครับ
146 และประกอบกับเป็นการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ครับ
แล้วทางสำนักงานการสูงสุดก็มอบให้กับทางสำนักงานการสอบสวน นะครับ
ครับ
ไปร้องทุกข์ดำเนินคดีเขา
อืม
ในการกระทำดังกล่าว
ครับ
และจากการกระทำดังกล่าวเนี่ยปรากฏว่าทางพนักงานสอบสวน ได้ออกหมายจับเขาในคดีที่ผมพูดถึงเนี่ย
อืม
แล้วก็นำหมายจับไปจับเขาในขณะที่เขาสอนหนังสืออยู่
อืม
แล้วก็ไปสอนหนังสือเขาปรากฏว่าแต่งเครื่องแบบอัยการอีกก็เป็นความผิดครั้งใหม่อีก
อืมครับ
นี่แหละที่มาที่ไปถึงเป็นแบบนี้ที่ปรากฏตอนนี้เนี่ยนะครับปรากฏเนี่ยมี3กระทงที่ผมที่3ครั้งไม่ใช่3กระทง3ครั้งที่ผมได้เรียงลำดับให้ฟังแต่เห็นมีการส่งต่อ
อืม
ในข้อมูลที่ไม่รับการยืนยันก็มีอยู่หลายคดีแต่ว่าขอตรวจสอบในส่วนนั้นก่อนนะครับ
อืม
ทางประเด็นที่2มันมีหนังสือออกมาว่าเขาเป็นที่ปรึกษา อธิบดีการสอบสวนจากการตรวจสอบเนี่ย ก็ทราบว่ามีการแต่งตั้งจริงแต่ว่าต้องเล่าให้ฟังในเบื้องต้นก่อนว่าสำนักงานอัยการสูงสุด
อืม
ไม่มีระเบียบ หรือไม่มีกฎหมายใดๆที่จะให้ใครตั้งใครเป็นที่ปรึกษาก็เป็นเรื่องส่วนตัวของท่านอัยการท่านนั้นเพราะอะไรที่มาที่ไปเป็นไงถึงไปตั้งเราก็ไม่ทราบแต่ที่แน่ๆก็คือว่าไม่มีกฎหมายและระเบียบรองรับและสำคัญที่สุดไม่ว่าจะกรณีใดๆก็แล้วแต่
อืม
จะตั้งโดยชอบไม่ชอบอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คนคนนั้นไม่มีสิทธิ์มาแต่งเครื่องแบบพนักงานอัยการคุณมาแต่งเครื่องแบบคุณก็มีความผิดฐานแต่งเครื่องแบบพนักงานอัยการโดยไม่มีสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 146ซึ่งมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาท และถ้าไปแสดงตนเป็นอัยการเช่นไปบรรยายกฎหมาย ซึ่งมันเป็นภารกิจหนึ่งของอัยการในการให้ความรู้ประชาชนด้านกฎหมายนะทั้งที่ตัวเองไม่ใช่อัยการและแต่งเครื่องแบบเป็นอัยการและแสดงตนเป็นอัยการก็จะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
อืม
45 ในการแสดงตนเป็นพนักงานอัยการก็โทษจำคุก1ปี
ครับ
และถ้าเอารูปที่ถ่ายไปลง อินสตาแกรมไปลง Facebook ไปลงLINE Official อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
มันก็จะทำให้มีความผิดฐานนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งอันนี้โทษจะหนักเลย
แต่ประเด็นคือคนคนนี้ก็ไปทำให้อัยการเสียหายอะครับอย่างนี้มันต้องตั้งคณะกรรมการ
นะครับ อัยการเสียหายคงเป็นประเด็นที่การกระทำ
อืม
คนละส่วนกันกับการที่ตั้งเป็นที่ปรึกษา
ครับแต่
ส่วนคำสั่งตั้งที่ปรึกษาดังกล่าวก็ทราบว่าตอนหลังอธิบดีอัยการคนใหม่ที่ไปรับงานต่อ จากท่านเดิมที่ตั้งไว้เขามีภารกิจอยู่ตรงนั้นประมาณสัก2 เดือนมั้งคนใหม่ไปเขาก็ยกเลิกคำสั่งนั้นไปที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้เป็นที่ปรึกษาอะไรละ
อืม
นี่ทางผู้บริหารท่านทราบแล้วก็คงมีการนำเข้าไปหารือถึงการมีหนังสือเวียนหรือกำหนดแนวทาง
ครับ
นะครับในเรื่องนี้แล้วเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนตอนต้นว่าการที่อัยการคนใดไปตั้งใครเป็นที่ปรึกษาไม่มีกฎหมายและไม่มีระเบียบรองรับการตั้งเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ก็ต้องพึงระวังเพราะคุณมีฐานะเป็นอัยการอยู่ด้วย
ครับ
ในการสูงสุด ทราบเรื่องเมื่อวานหลังจากเกิดเหตุเมื่อวานนี้ก็ทราบเรื่อง
อืมครับ
สิ่งที่ทำได้ทันทีทันใดเลยคือย้ายด่วนออกมา เพื่อให้สังคมมั่นใจว่าสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรง
อืม ครับ
กระทบต่อภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นต่อองค์กรอัยการอย่างร้ายแรงนะครับ
อืมๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านสั่งการไปให้อธิบดีภาค 8 รายงานข้อเท็จจริงแต่ในระหว่างที่ยังไม่รอเนื่องจากมันไปปรากฏข่าวทางสื่อมวลชน
ครับ
ค่อนข้างชัดเจน
ครับ
ท่านจึงย้ายด่วนเข้ามาอัยการคนนี้ออกจากพื้นที่มาประจำไว้ส่วนกลางย้ำว่าทางท่านอัยการสุดได้ย้ายออกมาแล้วให้มีผลตั้งแต่วันนี้นะครับคือวันที่
อืม
1 สิงหาเป็นต้นไป
1 ครับครับ
และเพื่อตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงดำเนินการในส่วนด้านที่มีความผิดด้านวินัยอะไรต่อไป
อืม
ส่วนคดีอาญาก็รอทางพนักงานสอบสวนเขาดำเนินการและส่งเรื่องกลับมานะครับการสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นเนี่ยต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน30
อืม
วัน นะครับและถ้าหากมันมีมูลเป็นวินัยร้ายแรงก็ตั้งกรรมการวินัยร้ายแรงต่อตามมาตรา 80 เมื่อตั้งวินัยร้ายแรงเสร็จนะครับอัยการสูงสุดเห็นว่าให้รับราชการต่อไปจะเป็นการเสียหายก็สั่งพักราชการได้เลย
อืม อืม ครับ
นะครับก็ต้องแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอกระบวนการสอบเบื้องต้นและก็เข้าสู่กระบวนการสอบวินัยร้ายแรงก่อนเพราะมาตรา 80 ให้พักราชการต่อเมื่อมีการตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรง
อืม ครับ
และ
ครับ
การ กระทำความผิดที่มันชัดเจนเนี่ยการให้พักราชการเนี่ยมันไม่ควรจะรอขั้นตอนถึงการสอบวินัยร้ายแรงก่อนถึงจะสั่งพักได้
อืม
ไม่ต้องรอให้ตั้งกรรมการถึงขนาดนั้นซึ่งแต่ว่าเราก็จำเป็นต้องปฏิบัติตามกฎหมายซึ่งท่านผู้บริหารก็ได้เสนอแก้กฎหมายไปก่อนหน้านี้แล้วครับผ่านประชาพิจารณ์แล้วโดยมีการระบุในเงื่อนไขสำคัญคือหากพบการกระทำความผิดชัดแจ้งเนี่ยก็สามารถสั่งพักราชการได้เลยไม่ต้องรอตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราก็หามาตรการที่จะทำงานเชิงรุกอยู่เหมือนกัน
อืม ครับ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ กระทบต่อองค์กรและก็ทางท่านผู้บริหารท่านก็สามารถ แก้ไขโดยฉับพลันได้ว่าเรื่องทำนองนี้เนี่ย ถ้าไปตรวจสอบ นะครับเกิดเรื่องทำนองนี้ในสำนักงานสูงสุดเนี่ยทางสำนักงานสูงสุดถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงและผู้บริหารก็ดำเนินการเรื่อง นี้โดยเฉียบขาดทุกเรื่องนะล่าสุดมีเคสหนึ่งเนี่ยนะครับที่ภูเก็ตก็จำคุกไปนอกจากดำเนินการวินัยให้ออกแล้วเนี่ยนะครับก็คือมีการฟ้อง
ครับ
ดำเนินคดีอาญาและก็ศาลคดีอาญาทุจริตภาค 8 ก็จำคุกไป 12 ปีคนหนึ่ง 8 ปีคนหนึ่ง
อืม
นะครับก็นี่ก็เป็นตัวอย่างว่าเรายืนยันว่าสำนักงานการสูงสุดไม่ปล่อยปละละเลย เขาเปิดเผยอยู่แล้วอัยการเขาชี้แจงทรัพย์สินกับปปช.อยู่แล้วนะครับ
อืม อืมครับ
อันนี้เป็นผู้พิพากษาอัยการนะครับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทุกคนเปิดเผยชี้แจงทรัพย์สินกับทางปปช.อยู่แล้วครับอันนี้มีกฎหมายปปช.กำกับอยู่แล้วครับ
อืม ครับ